ทำไม่ได้ครับพญาไก่ชน
ก็ยังช่วยให้เชียงใหม่ยังยังเสียแค่แค่สองลูกแค่นั้นนะครับเอาละครับจังหวะนี้มาลุยกันต่อครับหนองบัว
กฤษณะครับกฤษณะคืนหลังมา โอ้โหตอนนี้ลงมาเร็วนะครับเชียงใหม่เติมขึ้นมาอ้าวไปทำยังไงครับ อ้าวโค้งลูกนี้ไปแล้ว โอ้โหจนได้ครับประตูที่สาม โอ้ยโดยกฤษณะครับ
จังหวะนี้ครับกฤษณะเกษมคุณวิไลนะครับยิงประตูที่สามให้กับหนองบัวพิชยะครับ โขกเข้าไปนะครับในนาทีที่เจ็ดสิบสี่ครับช่วยให้ทาง้ด้านหนองบัวนำห่างเป็นสามต่อหนึ่งครับ
โอ ยืนถูกที่ถูกเวลาครับกฤษณะนะครับโอ้โห แม่ ยืนมามุมนั้นไม่มันต้องบอกว่าแคบมากนะครับแล้วก็แม่โขกลูกไปเรียบร้อย
นี่ฮะต้องชมคนเปิดด้วยนะครับเจษฎากรขาวงามครับตรงนั้นไม่มีใครมีเวลาครับ แล้วหย่อนมาให้แม่นๆให้กับกฤษณะครับโขกย้อนทางเข้าไปครับ คือเมื่อจังหวะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาคือผู้เล่นของเชียงใหม่ เอฟ ซี หลายคนสมาธิหลุดนะครับ หลังจากเสียลูกโทษนะครับแล้วก็โดนบุกต่อเนื่องจนเสียประตูที่สามครับ
ครับ